โหมดใหม่ของ Azshara Winter Training ใหม่แล้วครับนั่นคือนี่เลย Dragon Storm ครับดูจากภาพแล้วเนี่ยน่าใช้ปืนพกกันทั้งเกมนะทุกคนไม่รู้ว่าจะสนุกขนาดไหนลองไปดูกันดีกว่าไว้ทุกคน เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าใครได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนเข้าไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือก ถ้าเติมผ่านเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสุด สิบ เดือน ถ้าเติมในไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนมีที่เดียวครับ Richman Shop ตัวละครเลือกได้แค่ตัวเดียวนะนั่นคือไวรอนไว้ทุกคน แล้วปืนล่ะ อ๋อ นี่ครับ ได้เป็น จี สิบแปด กับ Desert Eagle นะ งั้นเราลอง Desert Eagle ก่อนดีกว่าทุกคน โอ้โห ยิงกันมันเชียวขอเล่นด้วยคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย new player ฝั่งนู้นโคตรตึง เอาดิ อืม นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจหมดเลย แม่งสาดมาทั้งตกใจหมดเลย นี่แน่สะบัดบ๊อบ ไม่ร่วงสักทีทั้งสามนัดเลยเหรอ บินชาร์จเราเป็นไวรอนนะทุกคน แล้ว skill รีเร็วมาก คือเราเน้นบินได้เลยทุกคน ผมบอกตามตรงนะ ใครที่จะมาเล่นโหมดนี้เนี่ยต้องแต่งปืนมาด้วยนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบผมเนี่ยแหละ ยายน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว โอ้ยไม่ตาย โอ้ โอ้โหปืนไม่ยิงระยะไกลไม่ได้เลยทุกคน โอ้โห ยิงยากมากเลย โอ้โห ขออนุญาตแต่งปืนก่อนเลยครับไม่ไหวเว้ย magazine น้อยเกินไปครับจัดไปสามสิบสามแล้วก็เปลี่ยนเก็บเสียงเอาไปอันนี้ด้วยครับช่วยเรื่องการควบคุมนะผมว่าแม่งดีดเกินไปแล้วเมื่อกี้คือยิงไม่โดนเลยนี่ผมว่าโอเคแล้วสำหรับ จี สิบแปด นะครับทุกคน เอ้ยเอาว่ะนิ่งขึ้นเยอะ วู้ฮู้ นิ่งขึ้นเยอะกระสุนตกขึ้นเยอะครับ โอ้โหบอกเลยว่ายิงง่ายขึ้นเยอะ อืม ว้ายหลบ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 โอ้เกือบไม่รอดดีนะดีนะเรามีเรามีเจ็ตครับ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 ค่อยๆกันค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันนี่เอาว่ะเป็นแล้วว่ะเป็นแล้วเว้ย วู้ฮู้หลบ ยิงเสร็จแล้วหลบหลบยิงศูนย์ยิงศูนย์แล้วพุ่งพุ่งแล้วยิงยิงเอาหมึกหมดหมึกหมดอ้าวหมึกหมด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดหมดหมดจริงหมดจริงจังเลยเอีย ยิงเพลินเกิน จี สิบแปด เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราโดนฟันใช่ป่ะแม่ตอนแรกตอนแรกผมคิดว่าเพื่อนเราฟันนะครับที่ไหนได้เพื่อนเราโดนฟันเหรอเพราะว่าพวกที่วิ่งเยอะเสียเปรียบเว้ย หลบ หลบพุ่งว้าวหลบเว้ยหลบเว้ยมาดิ ว้าวบินหลบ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 เอ้ย บินฉีกไม่พอครับแม่งมีคนรอนี่ โอ้หลบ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 ไปปุ๊บ ฉีกเป้าโอเคสวย ชนะว่ะทุกคนรอบนี้ถือว่าใช้ได้ จี สิบแปด เนี่ยเราเล่นได้แล้วเหลือเจ้าปืนนี้ครับผมว่าเราต้องปรับเจ้านี้ด้วยครับปืนมันคอนเทนต์ไปหรือเปล่าเนี่ยมันยาวเกินไปนะ เอ้ยอันนี้เป็นการยิงแบบ hip fire จะแม่นครับทุกคนแม่นยี่สิบผมว่าน่าจะดีนะ Desert ยิง hip fire ครับลองดูแล้วก็เปลี่ยนเป็นปากกระบอกปืนนี้ครับ Elite Pistol Muzzle Brake นะเพิ่มการแม่นยำอีกสี่ถือว่าได้อยู่ใส่เลเซอร์ครับคือเรากัดจะ hip fire ยิงเดียวเลยทุกคนแต่ hip fire เนี่ยผมว่ากระสุนน่าจะจำเป็นต้องใช้จัดมาผมว่าน่าจะโอเคเลยครับเน้น hip fire นะทุกคนปืนนี้ปืน hip fire ต้องเข้าใกล้หรือเปล่าเดี๋ยวผมว่าแม่นอยู่นะจากที่ลองเมื่อกี้น่าจะได้อยู่ครับเข้าระยะประชิดปุ๊บแล้วป้ามป้ามเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยร่วงแน่นอน โอ้โห อุ้ยแม่นจัด hip fire ดีเวอร์ไม่ต้องเลงครับ ส่วนลงส่วนเลงอะไรช่างมันครับ ตีโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออมามันแรงอยู่ทุกคนมันแรงอยู่เอ้ยเราต้องบินด้วยทุกคนเราต้องบินให้เป็นไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเข้าอืมอืมบินอืม ที่เรานั้นเอาไหว
ไม่ต้องบินให้สูง อย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
เฮ้ยสวนกลางอากาศเรียบร้อยไปดิมาดิ <laughs> บินสวนกลางอากาศครับ เรียบร้อยเข้าหัวเอาเรื่องว่ะเฮ้ยพอบินไปแล้วมันว่ะมันเว้ยพอบินไปแล้วมันเว้ย โอ้ยโอ้ยมันนอนโอ้โหตกใจนึกว่าร่วง <laughs> ทักษะ drop shot นี่ว่าเอ็งนี่มันใช้ได้นะไอ้เราก็คิดว่ามันร่วงครับที่ไหนได้ไม่ร่วง แม่ง drop shot ใส่เฉย เฮ้ย drop shot อีกแล้วเจอคนเดิมแม่งทักษะ drop shot ที่แม่งใช้ได้อยู่นะสำหรับปืนนี้แม่งยิงยากอยู่ โย่เพื่อนช่วยหน่อย สวย สวย โอ้โห no scope โดนหัวครับ hip fire โดนหัว โดนหัวอีกแล้วดิเริ่มมือมันเริ่มเข้าไง โอ้หลบ โอ้หลบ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  หลบ ไอ้ ผมโดน drop shot อีกแล้ว หลบเอาเอาเอางงงงเอาเอางงงง เจอฉีกเป้าเข้าไปเอาฉีกเป้าอ่ะมันฉีกมาเราฉีกกลับ เราเป็นเลยครับ ตั้งรับได้ไปทุกคน หลบมา หลบยิงพลาดก็หลบยิงพลาดก็หลบเว้ย โอเคเข้า โดดข้าม นี่ไงมาดิ โดนมาดิมาดิ เรียบร้อยเข้าหัว โดนโอ้โหแรงจัดยีไฟดีมาก โอ้ยได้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  โดนหัวโอ้โหเอาว่ะเริ่มคม นี่โอ้โหเทเวอร์ โอ้โหเท่เกิน Desert นี้ เขาไปร่ำเรียนมาแต่แต่ที่ใด หลบออกมา โอ้โหสุดยอด Desert Eagle ผู้นี้ โดน โอ้โห สี่สิบเอ็ดเมตรเขาก็ยิงอยู่อ่ะทุกคน เอาเอางงงงเจอฉีกเป้า โอ้โหบินอยู่แล้ว ฉีกออกมา อ่ะลงไปวะลงมาแล้วนะ นี่แน่เจอปาด โอ้โหดีแล้วมีเพื่อนช่วยเกือบไม่รอด นี่แน่เบ้า โอ้โหเหมาหมดดิแทงเขาเหมาหมด หลบมานี่นะสวน ฉีก ฉีกงงเอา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 เกือบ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 ดีนะมีมีเจ็ตครับ บาปเขาให้วิ่งมาไม่ดู บาปเขาให้ สองบับเข้าหัว อืมมาบินจากฟ้าแล้วยิง เอาเอางงงงงงฉีกกลับฉีกไปฉีกมาเอางง งงฉีกไปฉีกมาเอางงตาลาย นี่โอ้โหโคตรแม่น โอ้โห สวนสามนัดบักบักบักหงายท้องบอกเลย Desert นี้แม่งโคตรของดีครับทุกคน เรียบร้อยครับชนะว่ะคือเรา complete ทั้งสองปืนเลยครับแต่งมาได้ดีทั้งคู่แล้วตอนนี้สนุกนะทุกคนเผื่อใครอยากเป็นจอห์นวิกเนี่ยมาฝึกในนี้ได้นะครับแต่เรารู้สึกว่าไม่น่าใช่จอห์นวิกครับแม่งบินกันฟิวเฝ้าฟิวเฝ้ายิงกันเลยโอ้โหแหกเป้ากันตามแทบไม่ทันครับคนเป็นเวอร์ชันเทคนิคนี่อ้วกแตกนะครับเล่นหมดเนี่ยแต่ก็ถือว่าสนุกดีนะฮะสำหรับ Dragon Storm นะมันทำให้คุ้นชินกับการ dash ได้เรื่อยด้วยนะครับทุกคนเผื่อเวลาทุกคนไปเล่นจริงๆใน rank เนี่ยเวลา dash เนี่ยทุกคนอาจจะ track เป้ากลางอากาศได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนถือว่าเป็นโหมดที่ดีครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน